สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึงนะคะ คือเราได้รับคำถามนะคะจากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ เขียนจดหมายกันเข้ามาถามเยอะมากนะคะ ว่าเราจะสามารถปลูกต้นไม้ในห้องที่ไม่มีแสงสว่างส่องถึงได้ยังไงนะคะ นี่วันนี้เรามีตัวช่วยมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ก็คือหลอดไฟที่ใช้สำหรับปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยขอออกตัวแรงนะคะว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ได้มีความรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกอย่างนะคะ ขอแบบทุกคนอย่าเพิ่งด่ากันนะคะ ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการ research แล้วก็ทดลองใช้เองมา เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เข้าใจกันในภาษาคนภาษามนุษย์นะคะ อาจจะไม่ได้แบบพูดเป็นหลักวิทยาศาสตร์อะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อความเข้าใจนะคะทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยเราขอจำแนกไฟออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ไฟประเภทแรกก็คือ ไฟที่ใช้สำหรับปลูกต้นไม้ค่ะ ก็คือเจ้าไฟตัวเนี้ยเขาคิดมาแล้วทุกคนว่าเหมาะกับการปลูกต้นไม้นะคะ ทุกคนสามารถไป search ใน Google ว่าไฟปลูกต้นไม้หรือว่า Grow Light ได้เลยนะคะ ก็คือจะขึ้นมาแบบหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์มากนะคะ ของเราก็จะเป็นไฟกลมๆแบบนี้ หรือว่าเป็นแท่งๆยาวๆนะคะ เจ้าตัวหลอดไฟ Grow Light แบบนี้นะคะ มันมีลักษณะเด่นค่ะทุกคน อย่างแรกเลยก็คือเป็น LED light นะคะ จะทำให้หลอดไฟเนี่ยประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดค่าไฟนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว Grow Light แบบนี้นะคะ นางจะมีสีที่เป็นส่วนผสมของสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินผสมกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไฟที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแบบชมพูชมพูแบบม่วงๆนะคะ อมๆชมพูม่วงๆราวๆนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาคิดมาแล้วค่ะทุกคนว่าเจ้าตัวไฟสีม่วงหรือไฟสีชมพูแบบนี้นะคะ มันเหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ แล้วก็เร่งให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีมากขึ้นนะคะ คือเขาคิดมาแล้วค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยเราก็แค่ซื้อมาใช้ติดตั้งแล้วก็ใช้เลยนะคะ ส่วนข้อดีข้อเสียของเจ้าหลอดไฟแบบนี้นะคะ ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือมันมีประสิทธิภาพมากกับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกัน ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือเรารู้สึกว่ามันอาจจะหายากหน่อยในเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าตัวนี้มากนะคะ คนเราก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะคะ เพราะว่าที่ไหนในประเทศไทยก็คือมีแสงสว่างทุกที่นะคะ แต่ว่าประเทศเขต winter country ประเทศที่เป็นแบบเขตหนาวเนี่ยเขาจะมี ช่วงเวลากลางวันที่สั้นนะคะ ดังนั้นเขาแทบจะไม่ได้รับแสงสว่างเลย ดังนั้นจะต้องมีแสงสว่างที่มาทดแทนแสงสว่างธรรมชาตินะคะ ก็คือหลอดไฟพวกนี้เนี่ยจะฮิตมากกับการปลูกต้นไม้นะคะ ส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเราไม่สามารถอยู่ร่วมกับไฟสีชมพูม่วงๆแบบนี้ได้ เพราะว่าเปิดทีไรก็คือไมเกรนขึ้นตลอด มันอาจจะเหมาะกับน้องต้นไม้ แต่ว่าไม่เหมาะกับมนุษย์อย่างเรานะคะ ดังนั้นเราก็รู้สึกว่ามันเวียนหัวค่ะ พอเห็นไฟสี ชมพูชมพูม่วงๆเนาะแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะต่อไปนะคะหลอดไฟประเภทที่2นะคะที่เราจะมานำเสนอก็คือ นี่ทุกคน หลอดไฟบ้านธรรมดาธรรมดาแบบนี้นี่เองนะคะเจ้าตัวหลอดไฟธรรมดาแบบนี้นะคะก็สามารถใช้ในการปลูกต้นไม้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกหลอดไฟจะสามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะคะดังนั้นเนี่ยก็มีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะคะให้เราดูก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยให้ดูเจ้าตัวที่เป็นเคลวินนะคะ เคลวินตัว K นะคะเคลวินเนี่ยก็คืออุณหภูมิของแสงนะคะ พูดง่ายๆภาษาคนเลยก็คือเราจะเห็นแสงไฟเป็นสีอะไรนะคะแสงไฟที่เหมาะกับการปลูกต้นไม้นะคะให้เราเลือกที่เป็น cool light นะคะหรือว่าแสงไฟสีขาว 5,000 เคลวินขึ้นไปจนถึงแสงไฟสีฟ้านะคะถ้าเป็น ต่ำกว่า 5,000 เนี่ยมันจะเป็นออกแสงแบบเป็นสีส้มๆนะคะสีส้มๆแดงๆอันนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้จริงๆก็สามารถเจริญเติบโตได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าแสงไฟสีขาวหรือว่าแสงไฟที่เป็น cool light นะคะให้เลือกเป็นแบบ cool light ดีกว่าที่เป็น warm light นะคะต่อไปนะคะในส่วนที่2ที่เราจะต้องดูข้างกล่องเลยเนี่ยก็คือลูเมนนะคะหรือว่า LM ลูเมนเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆภาษาคนก็คือความเข้มของแสงความจ้าของแสงนั่นเองนะคะบางคนอาจจะคิดว่าเจ้าตัวลูเมนเนี่ยไม่ได้มีผลมากกับการเจริญเติบโตหรือว่าการปลูกต้นไม้นะคะแต่สำหรับใครที่ต้องการปลูกต้นไม้ในวงกว้างนะคะอยากจะให้แสงสว่างเนี่ยส่องถึงกระจายไปได้มากที่สุดนะคะก็คือมีต้นไม้หลายต้นแหละวางเป็นชั้นสูงๆนะคะดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวลูเมนก็ค่อนข้างมีความสำคัญเหมือนกันนะคะยิ่งลูเมนสูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งมีความจ้ามากขึ้นและแสงเนี่ยมันจะกระจายได้ไกลมากขึ้นนะคะ อยากจะให้เลือกลูเมนที่เป็น 1,000 LM ขึ้นไปนะคะเพราะว่าเจ้าแสงสว่างหรือความจ้าเนี่ยมันจะทำให้ลงไปตกกระทบกับต้นไม้ที่อยู่ไกลๆได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะปลูกต้นไม้ในวงแคบๆนะคะแบบว่าไม่ได้ต้องการเยอะแยะมากมายนะคะก็สามารถเลือกลูเมนที่เป็นค่าต่ำๆได้นะคะเพราะว่าจะทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นก็คือเลือกสัก400 500 ไปจนถึง700ต่ำกว่า 1,000 ไปก็คือจะช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นแล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนข้อดีข้อเสียของหลอดไฟแบบนี้นะคะข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยมันหาซื้อง่ายมากๆทุกคนมัน สามารถหาซื้อที่ไหนก็ได้อะแล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะคะมีแบรนด์เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วข้อเสียเนี่ยก็คือกินไฟนะคะ อาจจะเสียค่าไฟบานได้นะคะทุกคน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ Grow Light แบบนี้นะคะ แต่จริงๆมันก็คือมีประสิทธิภาพแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่ากับตัวนี้ไงทุกคน ส่วนข้อเสียอย่างที่3นะคะ คือเจ้าตัวเนี้ยพอเปิดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นแบบเยอะกว่าหลอดไฟแบบนี้ค่ะ เจ้าตัวเนี้ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไฟแบบเนี้ยไฟบ้านทั่วไปเนี่ยมันจะมีความร้อนมากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเปิดไว้นานๆเนี่ยแล้ววางใกล้กับต้นไม้มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ใบของต้นไม้เนี่ยไหม้ได้นะคะ เหมือนกับเวลาเราแบบวางต้นไม้กลางแดดอะทุกคน มันก็มีอาการใบไหม้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบ ยกมาให้ห่างจากต้นไม้หน่อยนึงนะคะคำถามต่อไปก็คือเวลาเราซื้อหลอดไฟแบบนี้มาแล้วเนี่ยเราจะต้องวางตรงไหน นะคะ อย่างที่เห็นทุกคนจริงๆเนี่ยหลอดไฟเนี่ยควรจะตั้งให้ห่างจากต้นไม้เนี่ยอย่างต่ำ1ไม้บรรทัดนะคะ หรือว่า 30 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวหลอดไฟทั้ง2แบบเนี่ยพอเปิดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นและมันจะทำให้ใบของต้นไม้เนี่ยไหม้ได้นะคะ ดังนั้นก็ให้ห่างมากกว่า1ฟุตก็ถือว่า safe แล้วค่ะคำถามต่อไปคือเราจะต้องเปิดไฟให้ต้นไม้เนี่ยเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงนะคะใน1วัน คือถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ก็ควร เปิดไฟเป็นระยะเวลา 8-10 ชั่วโมงใน 1 วันนะคะ แล้วทุกคนถามว่า เอ้ย เปิด 20 ชั่วโมงได้ไหม 24 ชั่วโมงได้ไหม เอาให้แบบโตกันไปเลยอย่างเงี้ย ก็ ความจริงก็คือเปิดได้นะคะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็เหมือนมนุษย์นะคะ นางก็อยากแบบมีอาการพักเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเปิดไฟ 24 ชั่วโมงให้น้องเขาทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน นางก็จะแบบสังเคราะห์แสงไม่หยุดอะแล้วมันจะมีอาการเหนื่อยล้าเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะให้น้องเขาพัก ให้น้องเขาแบบหลับไหลหลับนอนบ้างนะคะ คือแบบไม่ต้องเปิดทั้งวันทั้งคืนนะคะ 8-10 ชั่วโมงเนี่ยคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกต้นไม้หรือว่าเปิดไฟให้น้องเขานั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้รับความรู้หรือเปล่าบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยเอาเหอะยังไง ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอพอแค่นี้ก่อนค่ะ คอแห้งแล้ว ขอกินน้ำหน่อย เฮ้ย พูดเยอะเลย บายค่ะทุกคน บาย